สวัสดีค่ะ วันแม่แห่งชาติปีนี้นะคะ ปีพ.ศ. 2566 ตรงกับวันเสาร์ที่ 12 สิงหาคมค่ะ เนื่องจากตรงกับวันเสาร์นะคะ เราจึงมีการหยุดชดเชยในวันจันทร์ที่ 14 สิงหาคมค่ะ วันแม่แห่งชาตินะคะ ก็เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งนะคะ คือเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 ค่ะ หรือเป็นวันแม่ของแผ่นดินค่ะ ดอกไม้นะคะที่มีความสำคัญในวันแม่ก็คือดอกมะลิค่ะ เป็นสัญลักษณ์ของวันแม่แห่งชาติ เนื่องจากดอกมะลิถือเป็นดอกไม้มงคล แต่เดิมก็จะนิยมนำดอกมะลิไปบูชาพระในวันพระค่ะ แล้วก็ในวันสำคัญทางศาสนาต่างๆ เพราะว่าดอกมะลิมีสีขาวบริสุทธิ์และมีกลิ่นหอมค่ะ กิจกรรมในวันแม่ได้แก่อะไรบ้างนะคะ ก็ได้แก่การนำพวงมาลัยไปกราบคุณแม่นะคะ เพื่อขอพร เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับลูกหลานค่ะ การทำบุญตักบาตรและทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ต่างๆค่ะ เช่นการทำความสะอาดวัดนะคะ การขัดห้องน้ำให้วัดเป็นต้นค่ะ การร่วมจัดงานจัดกิจกรรมจัดนิทรรศการค่ะ การประกวดคำขวัญเพื่อเป็นที่ระลึกถึงพระคุณแม่ การประดับไฟตามบ้านเรือนนะคะ หรือประดับธงชาติเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติค่ะ และการจุดเทียนถวายพระพรค่ะ ตามสถานที่สำคัญต่างๆของราชการในคืนวันที่ 12 สิงหาคมค่ะ ในวันแม่ปีนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกๆคนจะมีเวลาที่เราจะไปอยู่กับแม่บอกรักแม่ แล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ